วันนี้เรามาในเรือที่ไม่มีวันจม
ไอฮับเซอร์
มีชื่อว่าไททานิก
ไม่เชื่อครับ
ใช่ใครคือกัปตันคะ
เอ้ย
ไอ้นี่เลย ไอ้เด็กคนนี้เป็นผู้หญิงเป็นกัปตันไปเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปห้องพักกันก่อน
ไปดูก่อน
ห้องพักเหรอ
ได้ครับ
ใช่ มันเป็นห้องที่เอาไว้แบบเซ็กโหดอะมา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 รู้ชอบร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู
อ๋อห้องข้างล่าง
หนูต้องการไปนอน
เขามันถึงโล่งได้ขนาดนั้น
พื้นตรงนี้ยังว่างนะน้องพลเน่
มันไม่มีหมอนอ่ะ
กระเป๋าข้างหลังหนูไง
<chuckles>
ห้องมีหลายห้องเนาะเปิดประตูไม่ได้สักห้องเจริญเด้ออ๋อมันมีมันมีคนมาพักอยู่แล้วไงมันมีคนมาพักอยู่แล้วคือเราอ่ะคือพวกลักลอบขึ้นเรือเว้ย
โอ้ย แล้วซ่อนไหน
Impostor เลย
เฮ้ยน้องพลนี่เคยดูฉากแลกกับโจ๊ดป่ะ
อ้าว เฮ้ยแจ็คกับโจ๊ตเอ้ยแจ็คกับโรสใจเย็นโอ้โห
เอย
<laughs> เอ่อคุณลูกค้าครับอยากส่ง message ไปหาใครไหมครับ
เราเราส่งให้โอมี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ๋อถ้างั้นเดินเข้าข้างหลังมาแล้วก็บอกมันได้เลยนะครับไม่ต้องสึกมาใช้บริการนะครับคุณลูกค้า
ว่า
สวัสดีจ้า
เฮ้ยไอโอมไอโอมี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด easy นะครับ
<laughs> เรือนี่หว่านี่เลยเอ็นพี่ขอนำเสนอเอาไม่ใช่ห้องนี้ว่ะเอ็นอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ็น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 
อ่ะ
เฮ้ย
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเบล
น้องคนนี้น้องคนนี้เดินเดินเดินหัวชิดประตูนี้เดินหัวชิดประตูนี้
ทำไมอ่ะ
ก็เดินวิวค้างนะ
วู้
เอ๊
ไม่ออกมาข้างนอกอ่ะแกล้งหนูอ่ะ
พี่บอลนี่อยู่ตรงนู้น
น้องคนนี้น้ำเย็นไหม
โอ้โคตรอุ่นเลยพี่ไอลงมาดิ
เอาหายไปเลยอย่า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 
เฮ้ยพี่โอม
ไอลงมาทดสอบหน่อย
น้องสมี่เอ้ยน้องน้องน้องบนนี่น้องบนนี่รีบตายแล้วรีบกลับมาเกิดนะไม่ปิดประตูแล้วโอเคเด็กๆเดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปชั้นบนกันเราจะไม่อยู่ชั้นต่ำแล้ว
โอเคเราเป็นคนชั้นสูง
เฮ้ยเมื่อกี้ใครตะโกนอะไรวะ
เมื่อกี้น่าจะใกล้ถึงไอ้นี่ละ
ไม่รู้ไม่ใช่ผม
ภูเขาน้ำแข็งเหรอ
เออ
ออกทางไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ไปเอานั่นเลย
ภูเขาน้ำแข็ง
หนูอยู่หนูอยู่
อ้อมตะลือตกไอ้ภูเขาน้ำแข็งอะเราเราเราเคยเอาลิ้นเลียน้ำแข็งมามันจะแบบทำให้น้ำแข็งละลายเร็วขึ้นเราลงไปช่วยเลียนภูเขาน้ำแข็งไหม
มีมีแต่
เรือเรือจะลิ้นแตกยังไม่ละลายอ่ะ
เออใช่
เลี้ยวครับกัปตันเดี๋ยว
เฮ้ยเขาพยายามหักเลี้ยวอยู่เขาพยายามหักเลี้ยวอยู่
พ้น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 
ของจริงก็พ้นไอ้แต่ชนข้างๆพ้นแล้ว
เลียเลียเลียมาเลียดิมาเลียดิ
<laughs> เฮ้ยไออินมันลงมาแล้วเฮ้ยน้องคนนี้ก็ลงไปโอมโอมเราต้องเราเราต้องทำหน้าที่ลูกเรือที่ดีคุณ
เฮีย what the fuck โอ้
เราต้องไป
ลูกค้าครับคุณลูกค้าครับรบกวนกดเลขหนึ่งแล้วก็ใส่ร่มชูชีพให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าอย่าอย่าไปเล่นแบบไอ้สองตัวนั้นนะครับ
โอเคผมไปท้ายเรือแล้วบ๊ายบายเจอกัน
เอ้ยหนูหนูมีชีวิตรอดเนี่ย
เฮ้ยโอมมึงต้องดูแลลูกค้าก่อนดิ
เจ้าหัวแม่งเหรอ
ช่วงกระเป๋า
นี่ไงเนี่ยทำหน้าที่ลูกเรือที่ดีมันนั่งเรือเราแล้วโอ้
โอมอยู่ไหนอ่ะ
โอมโอมโอมคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าโอ้โหคุณลูกค้าไปไหนมาครับเนี่ย
เราไปเยี่ยมชมภูเขาน้ำแข็งนิดหน่อยแล้วเราว่ายน้ำตามเรือมาแล้วเราปีนขึ้นเรือมาได้
คุณลูกค้าครับนั่นไม่ใช่หนึ่งในทริปนะครับคุณลูกค้า
อ๋อพอดีมันน่าจะเป็นของแถมเราก็เลยไปดูเฉย
คุณลูกค้าครับนี่เรากำลังจะตายห่ากันจริงๆนะครับคุณลูกค้าเอาคุณตัวเหลืองครับไม่ทราบว่าไอ้ผู้หญิงอีกคนนึงมันไปไหไหนครับเนี่ย
สภาพลูกค้าตัวเหลืองเหลือง
อ๋อพอดีคนนั้นว่ายน้ำตามมาไม่ทันเพราะเขาว่ายน้ำช้าเกินก็เลยตรงนู้นอ่ะ
อ๋อผมเข้าใจครับคุณลูกค้าเพราะว่าผมเห็นเขาอยู่ว่าเขาขาสั้นแขนสั้นผมเชื่ออยู่ครับ
เห็นไหม เออนั่นแหละเห็นไหมว่าอยู่ตรงนู้นอ่ะขาวๆน่ะตรงนู้นอ่ะ
โอ้อันนั้นภูเขาน้ำแข็งครับคุณลูกค้าโอมเวลาวิ่งอ่ะอย่าลืมร้องเพลงด้วย
โซ
คุณลูกค้าครับในฐานะที่คุณลูกค้าเอ่อซื้อตั๋วมาลงเรือไททานิกกับเรานะครับผมผมมีโชว์หนึ่งจะแสดงให้ลูกค้าดูนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับ
โอเคครับ
เวลาคุณลูกค้าจมเนี่ยอย่าลืมเป่าด้วยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วตรงนี้มันไม่มีรั้วกั้นเลยเหรอวะ
แหว่งมาแล้ว <laughs> เรือจีน
ไม่รู้
เรือจีน
เฮ้ยสรุปมันเสื้อชูชีพบ้าอะไรมันกดเราลงไปอย่างเงี้ยดูดิโอ้โห
อันนั้นคือตัวช่วยของคุณลูกค้านะครับปกติเขาใส่กันแล้วเขาลอยใช่ไหมครับอันนี้คือเราแบบออกแบบมาแบบพิเศษครับคือแบบใส่ปุ๊บจมเลยจะได้ไม่ต้องทรมานครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าครับในฐานะที่คุณลูกค้าไปสำรวจภูเขาน้ำแข็งมารบกวน
อ๋อ
ไป
เป่านะครับตรวจแอลกอฮอล์นิดนึง
ปี๊ด
ไอ้แม่งเอียงไอ้เรือมันเอียงปะวะ
คุณลูกค้าที่ชื่อว่าโพนิซ่าครับถ้าคุณอยากจะรอดจากสถานการณ์นี้นะครับคุณต้องถือลูกโป่งไว้นะครับคุณจะได้ตัวลอยขึ้น
เอามาค่ะ
เอาผมทำหลุดมือ
เฮ้ยมันลอยไปแล้ว
เอ้า
หลุดมือไปแล้ว
ที่ลอยนี่คือไม่ใช่ตัวคนใช่ไหมครับลูกโป่ง
อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับเอาไปใหม่ครับเอาไปใหม่ครับตอนผมปล่อยมือคุณจะต้องรีบจับนะครับโอเคไหม
ได้ได้
เอาคุณไม่รีบจับ
เอื้อ
เอ้าไม่จับ
อีกแล้วมันไปแล้ว
เอื้อ
โอ้ยทริปเรือจีนไม่น่ามาเลย
โอ้
Five minutes later.
โอมโอมโอมช่วยกันเลียช่วยกันเลีย
เฉา เฉามา
โอมโอมข้างหน้ามันจมมาถึงขนาดนี้แล้ววะ
มันก้อนน้ำแข็ง
ไม่รู้อะไม่ไม่จมว่าพี่ตาเขป่ะ
เฮ้ยแล้วอันนี้มันลงได้ด้วยเหรอโอ้ my god นั่นมันดูไม่น่าลงเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตวอไปถามหลังเรือหน่อยนะครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับข้างหลังเรือเป็นยังไงบ้างครับ
เออตาเขได้
สบายดีค่ะนั่งสบายก้นมากเลย
โดน โดน
ข้างหน้ากำลังชิบครับลูกเรือไอโอมเราไปหลังเรือเฮ้ยจมแล้วว่ะงั้นอันนี้เป็นหน้าที่อินเลยอินอินอินหน้าที่อินไปเอาไอ้นี่เลยไปเอาไปเอาเรือไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
โยมเราโดนไอ้ โอ้โห เรือเรือกู้ชีพ
เออเรือกู้ชีพอะ
เราไปเอาเรือกัน
แล้วพวกนี้ไม่ต้องมาอยู่กับน้องเสือข้างหลังเรือนั่นแหละพี่
พี่โบนี่ไปท่วงท้ายเรือก่อน
พี่กำลัง พี่กำลังจะไปเออต้องมาถ่วงท้ายเรือเพราะข้างหน้ามันกำลังจมน้องคนนี้
สองคนเนี่ยนะถ่วงท้ายเรือ
โยมมาเร็วโยมมาเร็วโยมได้ได้ได้
ไอโอมไอโอมมานี่โอมมานี่โอมมานี่ปล่อยอินไปปล่อยอินไปไปถ่วงท้ายเรือไปถ่วงท้ายเรือเฮ้ยอันนี้มันปรับปรับเชือกได้ด้วยเหรอ
ไป
นะ
ผู้โดยสารน้องโพนี่ขึ้นมาเร็ว
เรือตะเวนปลาหมึก
พี่จะคิดเป็นปลาหมึกพี่จะคิดว่าย
ฮ่าฮ่า
เย
น้ำได้โยม
้
Five minutes later.
มันจะจุกเพราะต้องเอาไข่สไลด์ป่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ย
ยังไม่ทันอะไรเลย
กูกดผิด
ไปกดอะไรอ่ะ
พี่กดให้มันเป็นตอนเช้า
เอาอันนี้อะไรเนี่ยลิฟต์เหรอลิฟต์เองลิฟต์
ฮะ
โอ้ชิต what the fuck นี่
ลิฟต์เหรอ
ลิฟต์ไปประตูปิดแล้ว
เอ้ยเอ้าลงลงแล้ว
ปลากระป๋องโลซา
เฮ้ยประตูมันเปิดแต่มันไม่ยอมเปิดว่ะเฮ้ยกูไม่ได้ตายเพราะเรือจมไม่ได้กูตายเพราะอยู่ในนี้เนี่ย
แค่เนี้ย
ช่วยด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์กลัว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 ขี้แตก
พี่เจอ game pass ที่มันที่มันชื่อ
โอ้เราเดินอยู่ตลอดเวลา
ที่มันมีรูปแบบน้ำขึ้นมาครึ่งเรือด้วย
น้ำแตกครึ่งเรือ
เฮ้ยโอมพี่มองพี่มองเข้าไปเห็นข้างในเรือได้ไงวะ
อ๋อ
เอ็กซเรย์
มันคือ game pass อะไรไม่รู้อะมันชื่อ game pass ชื่อว่า Friend Admin มันสามารถบังคับเรือได้เหรอวะ game pass อะไรไม่รู้ว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็ซื้อแล้วนะบังคับได้ไหมครับเนี่ยเฮ้ยบังคับได้ว่ะอย่างงี้ก็แสดงว่ากูบังคับไม่ให้ชนได้ดิ
เฮ้ย
เหลือซ้ายเหลือซ้ายเหลือซ้ายเลย
เลี้ยวซ้ายเร็วเร็วเลี้ยว
ทำไมพี่กดรับไม่
ไป
ซ้าย
ได้
สุดแล้วน้องๆ
เลี้ยวซ้ายเร็วเร็วเลี้ยวซ้าย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยในเมื่อไม่ทันก็สับตรงๆเลย
หักขวาหักขวา
หักขวาแล้วหักขวาแล้วรอดูความชิบหายกัน
ไหนอะทำไมไม่ ได้
นี่ไงเขาเต็มลำมันเนี่ยเอาเลยเออเจาะรูไปเลย
เฮ้ยมันเลี้ยวเองเหรอ
มันเยอะเอง
สรุปจะมี game pass ไปทำไมเนี่ย
เอา
โอ้ยเกมกระจอกโอ้โอเค
กูโดดลงมาแล้วกูโดดลงมาแล้วขอให้คนบนเรือโชคดีแล้วเราจะว่ายกลับเรือกันยังไงดีน้องเอ็นพี่จะว่ายกลับไปที่เรือในฐานะฮีโร่ตัวกูไม่มีกระดูกพี่กลับมาที่เรือได้แล้วพี่จะขึ้นบนเรือยังไงเนี่ยลูกค้าครับผมกลับมาแล้วคุณลูกค้าครับโปรดอยู่
ลมปีนภูเขาน้ำแข็ง มันต้องมีทาง เราแข่งเป็น
ตัวเหี้ย
ในความสงบด้วยนะครับคุณลูกค้า
โอ้โอ้กัปตันวิ่งงี้มัน
คุณลูกค้าเลโก้หลังเรือด้วยนะครับระวังตัวไว้อืมคุณลูกค้าครับเอาเสื้อชูชีพไป
ตู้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 
เคครับ
ช่วยจมหนักกว่านั้น
เอาเสื้อชูชีพไปแล้วใส่มันซะถ้าไม่ใส่แล้วก็จะดีแน่เฮ้ยน้องคนนี้เลือดลดหรือเปล่า
อืมไม่ลดอ่ะ
ไอ้กล่องนี้มันทำอะไรได้วะ
เอาไว้หนุนหัวนอนอ่ะ
อย่าให้อ้ายเห็นว่าเกย์
Emergency เราจะต้องเอาเรือนี้ลงแต่เขาบอกว่า Emergency only oh my god
ที่เป็นเจฟฟี่เออร์ลี่โอ้ my god
หรือว่าเราจะต้องไปหาเชือกวะโอมเพื่อแบบปลดไอ้พวกเนี้ย
โอ้คุณทำอะไรกันครับ
โอ้โห
ยิงปืนเล่นกันครับ
โอ้ ไม่เชียว
โอ้ ย
น้องวันนี้น้องวันนี้น้องวันนี้เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดูเปล่า
ไหน
ดูตัวพี่นะ
อ๋อ
ไม่นะพี่ไอเป็นไรพี่ไอตายนะ
มันไม่ได้ลองกดตัวคิวดู
เฮ้ยเมื่อกี้ก่อน
แอะ
<laughs>
อ่าฮ่าเสร็จโจรเนี่ยอย่างเงี้ยคุณลูกค้าครับข้างหน้าเรือมันกำลังจะจมลงไปแล้วนะครับคุณลูกค้าโอมนี่ไงมันหมุนได้เว้ยโอม
หมุนเลย
ลูกเรือหนีกัปตัน
หมุนนะเนี่ยหมุนเชือกอะเนี่ยพี่กำลังหมุนมันลงไปเห็นไหม
อ๋ออ๋อนี่ได้แล้ว
เอ็นเอาเรือลงเอ็นเอาเรือลง
ไอ้เย็นเอาเรือลงเดี๋ยวกูลงเรือเอง
ได้เลยครับได้ได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะเอาลงให้นะครับ
พอเหรอ
เฮ้ย
คุณลูกค้าเป็นไงบ้างครับ
ดีนี่โอ้ยเสียวมากเลยครับ
ผมคิดว่าผมน่าจะปล่อยสุดแล้วนะครับคุณลูกค้า
เรือเรือลำนั้นทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เอากัปตันครับไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับอย่าปล่อยฝั่งนี้ฝั่งเดียว
เรือโอคือแบบ
ปล่อยฝั่งเดียวทำเพื่ออะไร
โอ้คุณลูกค้านั่นไม่เฮ้ยผมผมขึ้นไปช่วยคุณลูกค้าไม่ได้แล้วครับดูแลตัวเองแล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวผมปักหัวขึ้นไป
เย้
ไม่ต้องบักกลัวไม่ต้องบักกลัวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไว้
กูก่อกบฏ
โอมโอมเรือลำนี้เป็นอะไรไม่รู้
กูก่อกบฏ
เฮ้ยเบลรอเราด้วย
โอม
ก่อกบฏไอ้ก่อกบฏก่อกบฏเลย
เราเรามาดูเรือสวยๆนี่ก่อนเอ้า
ก่อกบฏ
หนูลืมเสื้อชูชีพ
ไปครับลูกเรือครับกลับไปเอาเรือเสื้อชูชีพกันครับ
ไม่
เฮ้ยมึงพายไปไหนครับเนี่ย
ถ่ายไปก่อนน้ำแข็ง
เราจะพาไปก่อนน้ำแข็งกัน
กลับไปดูเรือครับกลับไปดูเรือครับกลับไปดูเรือกลับไปดูเรือนี่
เออกลับ
map ไททานิกนะครับไม่ใช่ map ภูเขาน้ำแข็งเหรออินทุกคนรีบเร็วเราจะขึ้นเรือไม่ทันแล้วเพราะมันที่เหลือมันจมไปหมดแล้วพี่ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว
กำลังไปจะชนปลาหมึกแล้วโอ้ตอนนี้นะครับนักเรียนตอนนี้เรามาอยู่ใกล้เรือมาก เลยนะครับ
ว้าวคุณครูคะเรือลำนี้มีหน้าต่างกี่บานเหรอ
พันกว่าบาท
โอ้ไม่นะเรือมันกำลังจะหักโอ้วิ่งเร็ว
กำลังเร็วอยู่มันหนักตูด
โอเคผมกำลังเอาเรือลำนี้ออก
โอ้เดี๋ยวผมช่วย โอเคพี่บอดี้จัดการเลยเดี๋ยวผมไปอยู่ท้ายเรือ
ไม่เราช่วยกันนะ
โอเค
โอ้พี่ตะเวียยืนชิดท้ายเรือเลยครับ
แล้ววันนี้เราจะจมไปด้วยกันไหม
ไม่หนูจะ
ชิด
เออ
ทิ้งพี่ไอไว้ที่นี่
ท้ายเรือเลยครับ
ฮะแต่พูดแกพูดแบบนี้กับชายที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกอย่างนั้นล่ะเฮ้ยโอมโอมโอมไหนๆก็ไหนๆละเอ้ย
พี่โอมช่วยด้วยครับ
โอ้ทำไมโอ้โอ้ทำไมตัวคุณจุ่มพี่
อ้าว
ทำไมตัวคุณจุ่มเลย
<laughs>
พี่ติดอยู่ในนี้
โอ้ไม่นะกัปตัน
แล้ววันนี้พี่ออกไปจากตรงนี้ไม่ได้พี่ลงไปข้างล่างก่อนนะ
พี่ไอคือวิญญาณไททานิกหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่รีตัวก่อน
พี่ไอเป็นวิญญาณ
โอ้ยพี่โอมตาย
พี่รีตัวแต่พี่ไม่ตายเกม
โอมเลย
โอ้เดวิล
ฟัก ก็จบไปแล้วนะครับผมทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าชอบคลิปเล่นๆอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนรักทุกคนบ๊ายบายครับผม see you ตุ้ม